ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว พบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไปเทอญ ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ อำนวยพรขึ้นปีใหม่ให้ล้ำเลิศ ล้วนก่อเกิดสิ่งงามตามประสงค์ สุขภาพแข็งแรงแก่งดำรง ให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนาน สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ สุภชัยจงก่อเกิดล้ำเลิศผล สุภลักษณ์งดงามยามยินยนต์ สุภชนพร้อมพรั่งยั่งยืนนาน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขเกษมสำราญ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ปีใหม่นี้ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดังใจเทอญ สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสารเกษมสันต์นิรันดร์เทอญ ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัยสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ วันนี้ขึ้นปีใหม่ อวยพรให้ท่านสุขสันต์ แช่มชื่นทุกคืนวัน สมดังจิตคิดปรารถนา แม้นมีสรรพกิจ จงสัมฤทธิ์ด้วยปัญญา พร้อมคุณธรรมมา ก่อเกิดผลแก่ตนเอย มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมสมัย กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน ในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและเจ้าหน้าที่ จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ สมบูรณ์พูนลาภ ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดไป